เอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยครับผมนี่เกม Roblox ใน map ของ Toilet Tower Defense อีกแล้วนะ ก็วันนี้เหมือนเดิมทุกคนอยู่หน้าตู้สุ่มนะ เราจะมาสุ่มตัวสีรุ้งกันนะทุกคนก็คือตัว Ultimate นั่นเองนะ ก็ในคลิปที่แล้วสุ่มไป2ล้าน2แสนนิดๆนะทุกคนก็คือแบบว่าแทบไม่ออกอะไรเลย ผมไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือว่าอะไรนะ แต่คนดูบอกว่าผมเกลือมากนะทุกคนก็วันนี้มาซ้ำอีกหนึ่งรอบ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเรามี 2 ตัวนะทุกคน เรามี 2 ID นะ รวมแล้วอยู่ที่ 5 ล้านเหรียญทองนะทุกคน ก็นี่เลยนะ2ล้าน3อันนี้ก็2ล้าน7 2ล้าน8เนาะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่า เหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ตัวฟรีตัวแจกเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ชื่อมาได้นะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยละกันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกให้หลังจากที่ผมอัพคลิปครบ 1 วันแล้วนะ โอเค มาเริ่มก่อนเลย เดี๋ยวเราจะเอา ID นี้ก่อนเลยละกันนะทุกคน ก็ จัดมาปึ๊บ อย่างนี้ไป แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี game pass เต็มเหมือนเดิมนะทุกคน นี่เลยนะ เว้นแค่กระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะ อันนี้เนี่ยใช้หมดเลย แล้วก็ใช้นี่นะทุกคน อันนี้ไม่ได้ใช้นะแคน แล้วก็ไอ้พวกนี้มันเป็นพวก boost เนาะ เดี๋ยวเราจะเปิด boost lucky 30 นาทีคูณ 2 ด้วยละกัน จะได้เพิ่มโอกาสที่จะได้ตัวมานะ โอเค2ล้าน3แสนทุกคน ก็จะขายเป็นตัว basic common แล้วก็ rare epic แล้วก็ legendary แล้วกันเนาะทุกคน แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยผมจะไม่ขายละ ผมจะเก็บไว้แจกนะ เผื่อแบบมีคนดูอยากได้อีกไง ก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะ อัปเกรดไททัน โอ้ยตัวนี้ตัวเก่ามากทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะ แจกได้เหมือนกัน ใครอยากได้ก็เอาไปเล่นๆดูนะทุกคน คือผมไม่แน่ใจว่าอีก 30 นาทีมันจะมีตู้ใหม่เข้ามาหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มตู้แรกก็คือแบบว่าเอาไอ้ตัวนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ตู้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะรอมันเปลี่ยนนะ ผัดกันไป โอเค เริ่มเลย summon ทีละ10นะทุกคน เหมือนเดิมนะ เกมไม่มีเสียงไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเรายังสามารถสุ่มตัวได้อยู่นะ อันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกันทุกคน น่าจะเป็นที่แบบ เป็นที่บั๊กของเกมนั่นแหละนะ เนี่ยมันไม่มีแอนิเมชันเลยทุกคนเห็นไหม เงียบมากละ อ่ะ มาละ1ตัวนะทุกคน ได้ใช่ไหมมาแล้ว1ตัวนะ ก็ตอนนี้ผมมีตัวอยู่แค่นี้นะทุกคน นี่เลยนะ โอเค สุ่มไป มาเรียบร้อยทุกคน สุ่มไปแล้ว 500,000นะ 500,000 600,000นะทุกคน คือแบบว่าสภาพนะเหมือนเดิมเลย ได้ตัวแดงมา3ตัวนะ นี่ ผมว่าเกมมันน่าจะปรับ rate แน่ๆเลยทุกคนเมื่อก่อนมัน rate เท่าไหร่อ่ะมันก็น่าจะเท่านี้ปะแต่รู้สึกว่าเหมือนมันจะ drop ง่ายกว่านี้นะอันนี้คือแบบแทบไม่ออกเลยทุกคนออกยากมากนะนี่ขนาดสุ่ม500,000นะเนี่ยเฮ้ยไอดีไก่แล้วก็จะหมดแล้วไม่รู้ว่าสุ่มๆไปเนี่ยจะได้มาสักตัวหรือเปล่านะสำหรับตัวของ ultimate นะทุกคนตัวดีนะตี 250,000เลยไอตัวเดียวตัวเก่าเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน damage เท่าไหร่นะแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบกันละกันเฮ้ยได้ตัวหนึ่งว่ะทุกคน เนี่ยคือแบบว่าตอนนี้เหลืออยู่1,200,000ทุกคนสุ่มไปประมาณล้านหนึ่งนะ นี่ สภาพนะทุกคนเห็นไหม ตัวม่วงไม่ออกเลยตัว godly ไม่ออกเลยทุกคนออกแต่ตัวแดงนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะในคลิปนี้เนี่ยอ่ะตัวแดงออกยังอยู่ยังได้อยู่แต่คือแบบโอ้ตัว god หายากเกินดูดิไม่ออกเลยอ่ะ เดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆก่อนละกันนะทุกคนตอนนี้ตู้เหลือเวลากี่นาทีนะ เหลือ20นาทีเราสุ่มไปแค่4นาทีนะทุกคนแต่ว่าจะหมดแล้วแป๊บเดียวเองนะสุ่มทีละเท่าไหร่ 10,800สำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพและอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือเราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุดซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นและสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้นะเหลืออยู่ที่ 160,000ละก็คือสุ่มมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันทุกคนในช่วงท้ายๆนะแต่ตัวม่วงก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะ <laughs> ตัวสีน้ำเงินเนี่ยไม่ออกเหมือนเดิมเลยโอ้โห มันแบบมันยากอะไรขนาดนั้นปะ ก็เดี๋ยวลองมาสุ่มไอ้ตู้นี้ดูแล้วกันทุกคนผมอยากลองสุ่มดูนะว่ามันแบบไอ้ตัวบอส toilet เนี่ยมันคือตัวอะไรวะเนี่ย DPS อยู่ที่2 4 6อุ้ย120,000เลยเหรอถือว่าไม่น้อยนะทุกคนถือว่าเยอะนะไอ้ตัวนี้เท่าไหร่นี่130,000นะเฮ้ยผมว่ามันก็แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนี่ย 0.13% โอ rate ออกน้อยมากอะทุกคน <laughs> น้อยจัดอันนี้ 0.4513 เอ้ย31เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวลองสุ่มสักนิดนึงแล้วกันเอานิดเดียวนิดเดียวพอไม่เยอะมากนะ บอกว่านิดเดียวนะทุกคนแต่ว่าจะหมดแล้วไปกลับไปที่เดิมโอ้โหผมว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตัว godly แน่เลยทุกคน เงียบมากนะ 40,000 30,000เอา 20,000 10,000 หมด เรียบร้อยทุกคนไม่ได้ตัว godly เลยได้แต่ตัวแดงทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูดิ <laughs> เต็มกระดาน คือมันไม่มีใครมาสุ่มแล้วเหรอทุกคนนี่ฮะมีแต่ตัวแดงทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ได้ไม่ได้เยอะมากด้วย นี่สุ่มไป2ล้านเหรียญนะทุกคน สุ่มไปโคตรเยอะนะ แล้วก็ตอนนี้เหลือ 17 นาทีเนาะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมได้กลับมาลองดู map ต่างๆนะคนแบบดูแบบละเอียดเลยนะ ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีโลกอื่นด้วย นี่ก็คือโลกของนี่เลยทุกคนดิวอีเวนต์นะ คือแบบมันสามารถ teleport ไปได้ไง แล้วก็ดูดิ ตัวนี้นี่แม่งอย่างเท่เลยทุกคนดูดิ เนี่ย เท่จัด อันนี้มันตัวเก่าหรือตัวใหม่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูดิ มันแบบว่าเปิดกล่องได้ไหม อ๋อ นี่ทุกคน นี่นะ มันเป็นตัวใหม่เว้ยไม่ใช่อัปเกรดไททันดิวแมนตัวเก่า อันนี้มันดิวดากอนทุกคน ก็ว่าอยู่ทำไมตัวมันแปลกๆนะ damage เท่าไหร่202,000ก็ยังน้อยกว่าในตู้ที่เราสุ่มนะทุกคน แต่ว่าตัวอย่างเท่เลย หาซื้อดีไหมเนี่ย โอ้โห น่าจะเก็บไว้บ้างนะผมเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรนะ เป็นอีเวนต์ ไม่แน่ใจว่าอีเวนต์มันใกล้จะหมดหรือยังทุกคน ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันใกล้จะหมดหรือยังนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็อยากจะมาฟาร์มแล้วก็มาแบบมาลองสุ่มตัวเหมือนกันนะ น่าจะมานานแล้วแหละตัวเนี้ย เดี๋ยวนะมันมีแค่กล่องเดียวเหรอ 300,000 ดิว mission shop ก็มีอยู่แค่นี้นะคนไม่ได้เยอะมากนะ แล้วก็มีอะไรให้สุ่มไหม อันนี้ดิวเคส มันก็น่าจะเหมือนกันปะน่าจะเหมือนกันแหละ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวไว้ผ่านไป 20 นาทีนะ เดี๋ยวผมจะกลับมาสุ่มต่ออีก ID นึงเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราสุ่มไปแล้ว 1 ID นะทุกคน เดี๋ยวขอกลับโลกเราดิอยู่ไหนวะเนี่ย go back ทุกคน <laughs> โถส้วมนะ โอเค ตอนนี้เราสุ่มไปแล้ว 1 ตัวนะนี่ได้มาตามนี้เลยทุกคน เอ้ย อะเดี๋ยวนะ มันได้มาตอนไหนทุกคน มันได้มาตอนไหนอะ ไม่ทันดูนะ โอเค ก็อันนี้ได้มา1ตัว เอ้ย อันนี้ได้มา1ตัวทุกคน คือผมไม่แน่ใจว่าผมได้มาตอนไหนนะ เดี๋ยวนะ มันได้มาจริงๆเหรอ ตอนไหนฟะเนี่ย ดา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 มันอยู่ไหนวะ หรือมันมีอยู่แล้ว ฮะ ทุกคน <laughs> ทุกคนว่ามันมีอยู่แล้วไหมตัวเนี้ย เอ้ย แต่ตอนผมเปิดตอนแรกมันเหมือนจะไม่เห็นมีนะ เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่เห็นมีบอกว่าผมสุ่มได้เลยทุกคน อาจจะมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าผมอาจจะตาถั่วไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ก็อีก 13 นาทีนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ มาทุกคนตอนนี้ก็มาสุ่มกันต่อนะ ตอนนี้เนี่ยเรามาสุ่มตัวที่2เนาะ 2,790,000นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีตัวก๊อตออกหรือเปล่านะ ไอตัวแรกที่เราสุ่มไปคือเกลือแล้วนะทุกคน ไม่เหลืออะไรเลยนะ โอ้โห แต่ตัวแดงออกเยอะนะรอบนี้ ไม่รู้ว่าไอตัวนี้เนี่ยผมไปได้มาจากไหนนะ ผมอาจจะมีอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าดูจากประวัติที่ผมสุ่มไปตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่เห็นตัว godly เนาะที่มันออกอะ่ะ ก็อันนี้เนี่ยผมอาจจะมีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผม <laughs> ขอย้อนไปดูต้นคลิปก่อนละกัน ต้นคลิปอาจจะเจอนะทุกคน มาเดี๋ยวสุ่มตัวนี้ต่อเลย เปิดเต็มจอไปปึ๊บ ก็เดี๋ยวจะ auto sell basic ถึง Legendary นะทุกคน แล้วก็ไอตัว Mythic เนี่ยเราจะเก็บไว้นะ แล้วก็มาสุ่มตู้นี้ โอเค ก็อันนี้เป็นตัว Shadow TV Man เป็นตัวเก่าเหมือนกันนะทุกคน ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวสุ่มเลยละกันปึ๊บ ขอยืดหน้าจอก่อน มันเมานะอยู่ไกลเกินไป เดี๋ยวดูตรงนี้ด้วยนะทุกคน ตรงช่องแชทนะ เอ้ย ไม่ออกเลยทุกคน คือแบบอะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่ออกเลยนะ ตัวดงตัวแดง เงียบมากนะ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมว่าผมต้องย้ายเซิร์ฟว่ะ ไปเอาเซิร์ฟอื่นก่อน มา อันนี้เป็นเซิร์ฟส่วนตัวเซิร์ฟ VIP ตัวเองนะทุกคน เดี๋ยวมาลองสุ่มดิ มันจะออกไหมเนี่ย มันทำไมแบบออกยากจังวะ เหมือนเกมที่แบบ <laughs> โอ้โห ไม่เหมือนเกมที่เราเล่นมาก่อนเลยทุกคน มาก่อนนี้คือออกง่ายมากนะ auto sell auto sell auto sell แล้วก็เลือกกล่องสุดท้าย มาดิศูนย์โอ้โห ผมว่าแล้วผมลืมอะไรทุกคน ผมลืมเปิด lucky boost นะ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ออกทุกคน นี่นะ เปิดไป 29 นาทีแม่เพิ่งมาเห็น rate เมื่อกี้ 0.3 มันต้องเป็น 0.006 ทุกคน เปิดไป อันนี้น่าจะมีแบบตัวดงตัวแดงโผล่มาบ้างแหละทุกคน ฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ 1,840,000 ทุกคน ตัวไม่ออกเลยสักตัวนะ ไหนเปิดนี้ดิ กล่องอะไรก็ไม่รู้ทุกคน อะไรวะเนี่ย ทำไมมันแบบ มันไม่ออกเลยอะทุกคน เอ้า มันก็มีแอนิเมชันนี่ว่ะ แต่เป็นแอนิเมชันกล่องนะ ทำไมแอนิเมชันตู้สุ่มมันไม่ออกวะทุกคน ทำไม ฮัลโหล เป็นอะไร เดี๋ยวนะ ผมขอแบบใส่ตัวเอาเลิกเอาใช้หน่อยดิ เฮ้ย มาหน่อยดิพวกเองอะโอ้โห มันเงียบเกินไปนะ สุ่มไปเป็นล้านนะทุกคน เรียบร้อยทุกคน มา3ตัวนะทีเดียว <laughs> ให้มันได้อย่างงี้ดิ ไอเราก็แบบคิดว่ามันบั๊กหรือเปล่าวะ อ่ะ ก็เหลืออยู่ 1 ล้านสุดท้ายนะตอนนี้ ได้ตัวแดงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน อันนี้เนี่ยผมก็แจกหมดเลยนะ แต่ว่าแจกคนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณแบบสุ่มแจกไปละกัน 3-4 ตัวนะ เผื่อเอาไปแลกในร้านค้าหรือว่าไปแลกใน Trading Plaza อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แจกไปทีเดียวเยอะๆเลยนะ หลายๆตัวหน่อย มันไม่มีตัวม่วงออกเลยทุกคน ผมอาจจะยังไม่ได้แจกตัว godly นะในคลิปเนี้ย เพราะมันไม่ออกเลยวะ ดูดิ แดงเถือกเลยทุกคน อ้าว มาแล้วว่ะ <laughs> มาแล้วว่ะทุกคน1ตัวนะ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะแจกหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มีเช่นกันทุกคน ก็ต้องลองเอาไปอันนั้นก่อน ต้องลองไปเล่นดูก่อนนะ เผื่อแบบผมเอาไปฟาร์มอะไรอย่างงี้ไง <laughs> ไอคนเปิดนี่ยังไม่มีสักตัวนะ ไปแจกหมดละ เดี๋ยวลองกลับมาเล่นดู เพราะว่ามันมีหลายโหมดมากๆนะตอนนี้ ปึ๊บ เอาตัวแดงมาอีก1ตัวนะ300,000สุดท้ายฮะ ดูเลยว่ามันจะออกหรือเปล่านะ ตัว godly ไอตัว ultimate นี่คือแบบไม่ต้องไปหวังไงนะ god ยังออกยาก ultimate จะขนาดไหนทุกคนดูดิ rate มันแบบต่างกันโคตรเยอะแบบเยอะมากๆนะทุกคน ไม่รู้มีใครสุ่มออกหรือยังนะไอตัวนี้ น่าจะมีบ้างแหละนะ 434 ตัวที่ออกไปแล้วนะทุกคน คือแบบโคตรน้อยเลย อันนี้ก็น้อยเหมือนกันนะทุกคนทำไปเล่นไปนะคือแบบหลักหมื่นนะ ผมนึกว่าเป็นหลักล้านแล้วนะ หลักหมื่นเอง 60,000 กว่า อันนี้ 400 ตัว โอ้โห คือแบบสุ่มเป็น100 ล้านซะบ้างกว่าจะได้อะผมว่านะ แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะ คลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุ่มตู้ตัว ultimate ครั้งสุดท้ายนะทุกคน เพราะว่า <laughs> ผมไม่มีตัวฟาร์มที่จะมาเปิดต่อละ จริงๆก็มีแหละ แต่ว่าเก็บไว้เล่นอัปเดตอื่นบ้างดีกว่านะ เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ทุกคน เหลือ 80,000 นะ 60,000 50,000 อ่ะ 40,000 30,000 20,000 10,000 สุดท้าย ปึ๊บ อ๋อ ได้มาแค่ตัวเดียวนะทุกคน godly นะ แล้วก็มีตัวแดงอีก ก็เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองมาเทียบดูดิ ก็อันนี้จะเป็น ID แรกนะทุกคนที่ผมเปิดไปนะ อันก็ได้ตามนี้เลยเนาะ ตัวแดงก็ออกเยอะเหมือนกัน ตัวละ2ล้านกว่านะ อันนี้ตัว godly ออก1ตัวนะทุกคน อันนี้เนี่ยเห็นจะๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้ไม่เห็นจริงๆว่ามันออกตอนไหน น่าจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันทุกคน <laughs> เดี๋ยวตอนตัดคลิปเนี่ยเดี๋ยวก็รู้นะว่ามันมีอยู่แล้วหรือว่ามันไม่มีนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะทุกคน ใครไม่ได้ตามผมนะฝากกดติดตามด้วยกัน แล้วก็ใครที่อยากใช้บริการฟาร์มเกมหรือว่าซื้อขายเทมเกม Roblox เนี่ยมาที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะ map นี้อาจจะยังไม่มีอะไรขายนะทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับมารับฟาร์มเงินแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เงินเริ่มมีค่าขึ้นมาแล้วนะ น่าสนใจทุกคน แล้วก็ใครที่อยากได้ตัวฟรีตัวแจกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ชื่อมาได้นะ เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกในวันถัดไปที่ลงคลิปนะทุกคนนะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I